อ้าปากกว้างๆอิ่มยัง ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกินนมนะ โอเค
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของน้องนลินอีกวันหนึ่งนะครับ คือการไปวัดตัวชุดนักเรียนที่โรงเรียนโสมาภา ใครซื้อรถให้คะลูก ลุงเดย์เหรอคะ
สวัสดีค่ะน้องนารินจะไปตัดชุดนักเรียนค่ะ
จะไปตัดชุดนักเรียนเหรอคะ ที่โรงเรียนอะไรคะ
ใช่ โรงเรียนโสมาภาค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ฝนตกเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ฝนหยุดแล้วนะคะ
หยุดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปกันเลยลูก ออกไปจนได้ค่ะ
น้อง ไหนบอกฝนหยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้วค่ะ
ยังตกอยู่เลย
ยังตกอยู่เลย
ไปป๊าป๊ามาละ
แต่ตกเบาอะค่ะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งออกไปค่ะอย่าเพิ่งออกไป
ค่ะ
ขึ้นทางโน้นค่ะลูก กินนมหรือยังคะ
ยังค่ะ
นี่น้องนลินกินนมตัวนี้นะคะ ค่ะน้องนลินกินนมค่ะ
ทำไมแม่ซื้อบ่อยแล้ว
ก็น้องจะไวๆเช็ดปากไงคะ
เอาแล้วหนูนะ
หมดแล้ว
อ้าว ชอบมีไม้อยู่ในคอนแหละ
<laughs>
เฮ้ย ทำไมมีเหมือนชุดน้องเลยอ่ะ
ใช่มาชุดน้องเลย กินนมแล้วไหนกินโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ น้องมารินกินวันละกี่กล่องคะ
3 3 3 2 2
อืม
3เลย
อืมสามเลย
3 กล่อง
สามกล่องเลยทำไมต้องกินสามกล่องคะ
กินเร็วๆไงคะ น้องนาริน
ใช่หรือเปล่า
ใช่
วันนี้ลูกค้าเยอะไหมนะ หมดแล้วเหรอคะ หมดแล้วเหรอคะ โอ้เก่ จัง
แห้งมากเลย
ทีเดียวกดทีเดียว ไปไหนกันคะวันนี้
ไปโรงเรียนโสมาภานะค่ะไปตัดชุดค่ะ
อ๋อไปกี่คนคะ
พ่อนนท์แม่แก้วน้องอลินค่ะ
ใกล้ถึงหรือยังฝนตกไหมเอ่ยวันนี้
ฝนตกค่ะ
เห็นแม่ด้วยเหรอคะ
ก็เห็นด้วยค่ะ
<laughs> เห็นพ่อไหมคะ
ไปดูเลย น้องถ่ายเอง
เอากล้องไปสิขยับกล้องไปที่ป๋า ใช่แล้วก็ขยับไปอย่างนี้
โรงเรียนน้องต้อมไกลเลย
ไปอีกเหรอ
ใช่ นี่ปลานี่ นี่ป้ายสีเหลือง
ป้ายไหนคะ
สีเหลือง
อ๋อ
เป็นดาราบ้านเดียว
โรงเรียนนี้นี่แหละ
ก็มาซื้อของที่เซเว่นนี้นะคะ หนูจ่ายเป็นไหมคะที่เซเว่น
เราขับรถไม่เป็น
เดี๋ยวคุณครูพาหนูเดินออกมาไงคะ อันนั้นก็รั้วโรงเรียนหนูแล้วเนี่ยนะ คุณครูก็พาหนูออกมาซื้อขนม โอเคไหม
แล้วคุณครูจะพาออกมาไหม
พาออกมาหนูห้ามจ่ายตังค์หมดนะคะต้องเหลือตังค์กลับไปหยอดกระปุกด้วยเข้าใจไหมคะ
ต้องไปหยอดกระปุกที่ไหนอะคะ
ที่บ้านไง
แล้วใครไปรับกลับ
ถึงแล้วโรงเรียนโสมาภาพัฒนา
ครูก็โทรหาแม่เหรอ
ถ้าโรงเรียนหนูเลิกคุณครูก็โทรหาแม่
ข้างหน้ามีป้ายด้วย
อะไรนะคะ
ข้างหน้ามีป้ายด้วย
มีป้ายด้วย
ถ้านักเรียนพูดไม่ฟังอะ
คุณครูก็ตีไงคะ
แม่แก้วหลอกน้องนลินไว้เฉยๆนะครับ ตามจริงโรงเรียนนี้เขาห้ามตีมีมาตรการห้ามตี แต่น้องนลินตีได้ถ้าดื้อ จะต้องผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อก่อนนะครับ
จนถึง ปฐมวาปีที่3นะครับ การแต่งกายของนักเรียน นั้นก็คือชุดนักเรียน4ชุด นะครับชุดพละศึกษา1ชุด
ตอนนี้น้องนลินอยู่ที่ขั้นตอนรับบัตรคิวและใบสั่งซื้ออยู่นะครับ มาตอนเช้าแล้วก็ฝนตกด้วย แถวเลยสะดวก ดีจัง มานั่งรอคิวแล้วค่ะ
ชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่ค่ะคนนี้
ไหนคะลูก ได้อะไรมาคะ มีน้องๆมาก่อนน้องนลิน3คนแล้ว น้องนลินได้คิวที่4ถึงคิวน้องนลินแล้วค่ะ คุณครูมาเรียกไปแล้ว
เป็นนิ้วค่ะคุณแม่อ๋อน้องหันหลังลูก น้องหันหลังให้คุณครูดู อันนี้ก็ได้ คุณแม่รอบอกรอบอกรอบอก หล่นนิดนึงนะคะคุณแม่เผื่อน้องเคลื่อนไหว
รอบอกของน้องนลิน 20 นิ้ว
เหมือนน้องตัวสูงอะค่ะแต่ว่ารอบช่วงนี้แต่ว่า ได้อยู่เนาะนาริน ได้ไหมคะ ได้ไหม
พ่อชุดนักเรียนเหรอ
ชุดนักเรียนค่ะ
ชุดนักเรียนได้แล้วค่ะ ต่อไปชุดพละ
18จะดีกว่า
อะไร
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะอันนั้นเล็กกว่า
ได้ชุดพละและคณะสีเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นชุดปฏิบัติธรรม
เอา26ดีกว่าไหมลูก อันนี้เล็กแล้วลูก ได้ไหมคะ
น้องนลินจะเอาไซส์28ค่ะ สวยไหมลูก หนูได้ยังลูก ได้ชุดครบทุกชุดแล้วค่ะ ถึงขั้นตอนต่อไปแล้ว จ่ายเงิน เมื่อจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารับชุด หนักไหมลูก ได้ชุดมาเรียบร้อยแล้ว น้องนลินก็กลับแล้ว EP นี้น้องนลินกับแม่แก้ว และก็พ่อนนท์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนลินด้วยนะครับ น้องนลินบอกว่าห้ามนักเรียนเดินคนเดียว